ผลงานเกี่ยวกับนมข้นหวานจากข้าวและธัญพืช สูตรมังสวิรัตินะคะ นี่เรามาพบกับนักวิจัยแล้วนะคะ ให้ ขอให้แนะนำตัวเองหน่อยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลาวิพรนะคะ เป็นตัวแทนจากทีมนมข้าวข้นหวานนะคะ อันนี้วันนี้เรามางานรับรางวัลค่ะ เราได้ไปประกวดที่สหพันธรัฐสวิสค่ะ โดยทีมวิจัยนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ โดยเราได้ผ่านโครงการบ่มเพาะนะคะ จากโปรแกรม NSTDA DTEC สวทช ค่ะ จึงเกิดงานวิจัยที่เป็นเชิงพาณิชย์ค่ะ ร่วมกับบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Info Creation ค่ะ
อืมทำไมถึงทำเรื่องนี้อะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นงานวิจัยที่เราต่อยอดมาจากนมข้นหวานสูตรต้นแบบอะค่ะ แล้วเราก็พัฒนามาเป็นสูตรวีแกนหรือว่าสูตร plant-based ที่ให้ผู้บริโภคได้รับประทานมากขึ้นค่ะ
อืมอันนี้คือเราไม่มีน้ำตาลใช่ไหมคะ
เราไม่เติมน้ำตาลค่ะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของนมวัวค่ะ แตกต่างจากนมข้นหวานทั่วไปค่ะ
อืม อืมเราใช้ข้าวอะไรอะคะ
เราใช้ข้าวที่เรียกว่าเป็นข้าวที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ แล้วก็ผสมกับธัญพืชต่างๆ
อืม
เพื่อให้มีเนื้อสัมผัสใกล้เคียงกับนมวัวค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเริ่มทำตั้งแต่ปีไหนอะคะ
เราเริ่มทำมาสักประมาณ คือเรามีมาหลายเวอร์ชันค่ะ เราทำมาถ้าตัวนี้จะประมาณสัก2 ปีได้แล้วค่ะ แต่ว่าตัวก่อนหน้านี้เราก็วิจัยมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆ
ค่ะอันนี้คือนมเนี่ยจะไม่หวานเลยใช่ไหมคะ
รสชาติจะเหมือนนมข้นหวานค่ะ แต่ว่ามีให้พลังงานน้อยกว่า แล้วก็ไม่เติมน้ำตาลค่ะ
แล้วเราได้ความหวานจากอะไรคะ
เราใช้น้ำเชื่อมที่เรียกว่าน้ำเชื่อมพรีไบโอติกจากแก่นตะวันค่ะ เป็นสารให้ความหวานค่ะ
อืมตอนนี้งานวิจัยมาถึงขั้นไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราได้ขายจริงในเชิงพาณิชย์แล้วค่ะ ร่วมกับบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Improve Creation
ไหนขอดูหน่อยนะคะ อ่า มีกี่รสชาตินะคะ
มีทั้งหมด 3 รสชาตินะคะ ก็คือจะมีรสoriginal ค่ะ เป็นรสดั้งเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รส งาดำโกโก้ค่ะ แล้วก็รส เมล็ดฟักทองค่ะ 3 รสชาติ
อันนี้เป็น งาดำเหรอคะ
งาดำโกโก้ค่ะ
งาดำโกโก้
สำหรับเด็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดฟักทองค่ะสำหรับเป็นTop 9 allergen free ค่ะ ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ค่ะ
ทำจากเมล็ดฟักทองเหรอคะ
ใช่ค่ะทำจากเมล็ดฟักทอง
อ๋อ นี่หน้าตาขนมก็เป็นอย่างนี้เลยมาราดบนขนมอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่า อยากให้พูดถึงจุดเด่นของนมนี้หน่อยอะค่ะว่ามี ข้อดีต่อสุขภาพยังไงบ้าง
จุดเด่นนะคะก็คือของเราเนี่ยมันเป็นนมข้นหวานที่ไม่ได้เติมน้ำตาลค่ะ แล้วก็จึงมีแคลอรี่หรือว่าพลังงานเนี่ยน้อยกว่านมข้นหวานทั่วไปค่ะ เราใช้น้ำเชื่อมเป็นสารให้ความหวาน ซึ่งมีใยอาหารจากอินูลิน จุดเด่นเราก็คือไม่เติมน้ำตาล ไม่มีส่วนผสมของเนยสด แล้วก็มี functional ingredient ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือ
ตามคอนเซปต์วีแกน
ค่ะ ตรงนี้นี่เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ประโยชน์มีอะไรบ้างนะคะ
เป็น ผู้รับประทานที่เป็นวีแกนรับประทานได้ค่ะแล้วก็เสริมความสุขเพราะว่ามันรสชาติเหมือนนมข้นหวานแต่ว่าพลังงานต่ำกว่าค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายเพราะเรามีใยอาหารจากอินูลินค่ะแล้วก็มันเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคทั่วไปแล้วก็ผู้ที่รักสุขภาพได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ
แล้วรสชาติอร่อยเหมือนนมปกติไหมคะ
รสชาติ คล้ายกับนมปกติเลยค่ะ
แล้วปัจจุบันเรามีขายที่ไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้ถ้าเป็นขายปลีกจะเป็นช่องทางออนไลน์อะค่ะผ่านLINE Official อะค่ะตามชื่อ ชื่อแบรนด์นะคะก็คือ All Life Well ค่ะ
อืม
เป็นช่องทางออนไลน์อย่างเดียวค่ะติดต่อ
อันนี้เป็นบริษัทหรืออะไรคะ
เป็นบริษัทค่ะบริษัท Improve Creation
อ๋อ อ๋อก็คือของเป็นของเอกชนเหรอคะ
ใช่ค่ะเราทำงานร่วมกับบริษัทสตาร์ทอัพค่ะ
อ๋อทำงานร่วมกับสตาร์ทอัพนะคะ
ใช่
อืมอืมอืม
โอเคค่ะ
ถุงประมาณเท่าไหร่อะคะนี่
ถุงขนาด120กรัม 129 บาทค่ะ
ค่ะ 129 บาท
ใช่ค่ะ
ก็ราคาสูง
ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงเพราะว่า
ค่อนข้างสูง
ด้วยวัตถุดิบแล้วก็กระบวนการผลิตนะคะที่เราสามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิห้องค่ะแล้วก็วัตถุดิบเราใช้เรียกว่าเป็น
อืม
functional ingredient นะคะ
อืมเก็บได้นานเท่าไหร่อะคะอายุ
เก็บได้นานถ้าไม่เปิดก็1 ปีค่ะถ้าเปิดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 เดือนค่ะเกือบ1 เดือน
หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เราได้เป็นรางวัลเหรียญทองถูกไหมคะ
ใช่ค่ะได้รางวัลเหรียญทองค่ะ
อืม
ถ้ามีผู้ที่สนใจสามารถติดต่อผ่าน
แล้ว
LINE Official ได้นะคะชื่อว่า
อ๋อ
All Life Well ค่ะ Facebook ก็เช่นกันแล้วก็เป็น Instagram ค่ะ
อืมค่ะ
ตามข้อมูลนี้ค่ะ ได้
โอเคนอกจากรางวัลอันนี้แล้วมีรางวัลอื่นๆอีกไหมคะ
ตอนนี้เราเพิ่งไปประกวดอันนี้เป็นที่แรก
เป็นที่แรกก็ได้รางวัลเลยนะคะเป็นรางวัลเหรียญทอง
ใช่ ใช่ ใช่
จากเวทีเจนีวา
ใช่ค่ะ
ปีนี้ใช่ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะปีนี้ค่ะ
2022เนาะ
ใช่ค่ะ2022ค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ